ยอดทรชน ตอนตัวจริงและตัวปลอม วิกาลคล้อยผ่านจนดึกสงัดเงียบงันวังเวงกระทั่งลมหายใจของตัวเองยังถนัดชัดหู อี้ที่อีหวังจะหลับไหลเป็นที่สุดแต่ทว่าไหนเลยสงบใจหลับได้ พอพริ้มตาลงมายาภาพทั้งหลายทยอยกันมาหลอกหลอนอยู่ไม่ขาดระยะ กาลเวลาผ่านพ้นในความเงียบวังเวงอย่างรวดเร็วแต่อี้ที่อีพลันรู้สึกประตูห้องของตนเคลื่อนไหวทั้งที่ไม่มีลมกรรโชกพัด และเปิดออกช้าๆกลิ่นอายหนาวเย็นขุมหนึ่งแผ่ซ่านเข้าเกาะกลุ่มจิตใจทันที จนขนลุกเกลียวทั้งร่างในความรู้สึกคล้ายมีความเย็นเยียบ ที่ไร้สภาพจนน่าหวาดหวั่นพุ่งเข้าจู่โจมใส่ตนก็ปาน มีปีศาจจริงๆหรือหรือเป็นวิญญาณใดๆจริงๆขณะอี้ที่อีจับตามองจนเคร่งเครียดประตูถูกเปิดออกกว่าครึ่งเงาร่างสายหนึ่งพิ้วเข้ามาโดยไม่มีซุ้มเสียง พอหันหน้ามาประจันจิ อี้ที่อีใจสั่นสะท้าน ปานขาดรอนไปทันทีแสงไฟในห้องยังสว่างไสวสาดส่องจนเห็นคนผู้นั้นกระจ่างชัด เสียงท่วงโยงมันถึงกับเป็นเสียงท่วงโยงใต้สิวน้าวเมืองฮับปุ้ย ที่กลืนยาพิษจนตัวบวมดำตายไปในโรงเตี๊ยมเล็กๆนั้น ภูตผี ความคิดแรกที่วูบขึ้นห้วงสมองอีที่อี เสียดแทงจนตัวสั่นระริกปากอ้าตาค้างปฏิกิริยาและสติสัมปชัญญะคล้ายชาดานไปด้วยความหวาดกลัว แต่ทว่าตั้งสติได้ในบัดดลจากนั้นปฏิเสธความคิดนี้โดยสิ้นเชิง เรื่องภูตผีปีศาจอย่างไรก็ไม่สมเหตุสมผลอย่าว่าแต่ ในแสงโคมไฟสว่างไสวอากัปกิริยาของเสียงท่วงโยง ไหนเลยจะคล้ายภูตผีคิดนั้นคิดดังนี้ แต่อีที่อียังคงขนลุกเกลียวทั้งล่างกระทั่งลมหายใจยังแทบขาดห่วงไป เสียงท่วงโยงผู้นั้นหันกายประจันหน้ากับอีที่อีที่นอนเบิกตาบนเตียงแน่วนิ่ง มันคล้ายมีความแตกตื่นสะท้านอย่างใหญ่หลวงเช่นกันงุนงงวูบหนึ่งแล้ว กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกถี่เร็ว พลันกลายเป็นบิดเบี้ยวรันทดยื่นยื่นสองแขนมาเบื้องหน้าตัวคล้ายด่างลอยเข้าหาเตียงเชื่องช้า อีที่อีขบกรามแนบแน่นโทสะพลันประดาขึ้นจนตวาดเสียงก้อง หยุดไว้แสงไฟในห้องสาดส่องเห็นใบหน้าทั้งบวมทั้งดำ ของเสียงทุ่งโยง แจ่มชัดมันคล้ายด่างจะตะกุยตะกายของสิ่งใดทางเบื้องหน้ายื่นสองแขนตรงเข้ามาไม่หยุดยั้ง อีที่อีเห็นร่องรอยบนใบหน้าของมันชัดตาเห็นกระทั่งกล้ามเนื้อในลำคอเคลื่อนไหวมันใช้เสียงแผ่วทุ้มกล่าวช้าๆล้างแค้นแทนข้าพเจ้ากุ้ยซิวล้างแค้นแทนข้าพเจ้าข้าพเจ้าตายเสียสยองเหลือเกิน อีที่อีก็เว้นบอกมันแน่วนิ่ง กล่าวด้วยเสียงเครียด ท่านเป็นผู้ใดปลอมเป็นผู้ผีหมายจะขู่ขวัญเราอี้ที่อีเห็น เราเห็นว่าท่านกินยาผิดแล้ว สองตาเสียงทุ่งโยง ลึกลงในเบ้าดวงตามีประกายเย็นเยียบเขียวเรือง ริมฝีปากมันบิดเบี้ยวกล้ามเนื้อบนใบหน้าชาด้านคล้ายเป็นผู้ผีปีศาจจริงๆจนผู้คนต้องหวาดหวั่นขวัญเสียมันส่งเสียงสั่นระริกจนหน้าหวาดกลัวว่า ข้าพเจ้าถูกพวกมันทำร้ายตายไปคุยซิ่วข้าพเจ้าตายเสียสยองอย่างยิ่งล้างแค้นแทนข้าพเจ้าด้วย หัวใจอีที่อีระทึกใบหน้าผืดขาวตัวสั่นระริก แต่พยายามข่มกลั้นไว้ตวาดเสียงเกรี้ยวกราดไปสายลับชั่วร้ายมาใช้ไม้นี้กับเรานับว่าท่านเคราะห์ร้ายยิ่งเสียงทุ่งโยงตายไปนานแล้วท่านเป็นผู้ใดถึงกับกล้าใช้ลวดลายการปลอมเป็นปีศาจมาหลอกลวงเรา เสียงทุ่งโยงผู้นั้นฝืนหัวเราะด้วยความรันทดกล่าวเสียงเย็นเยียบ อุ้ยซิ่วท่านดูท่านดูข้าพเจ้าไม่ใช่เสียงทุ่งโยงเป็นผู้ใดข้าพเจ้าเดินทางยาวไกลอย่างยิ่ง ถูกปีศาจดุร้ายในระหว่างทางรังแกย่ำแย่พาปีศาจอนาถามาเพื่อวิงวอนท่านไหนเลยต้อนรับข้าพเจ้าอย่างนี้ได้คุยซิ่วเอ้ย อีที่อีพันตวาดด้วยโทสะ ในโลกกว้างใหญ่ที่แจ่มใสไหนเลยมีวิญญาณชั่วร้ายใดๆท่านเป็นคนปลอมตัวมาชัดๆคิดจะหลอกลวงเราให้หลงเชื่อหรือ ฝ่ายตรงข้ามพำร่ำไห้พิบตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิม กล่าวอย่างน่าสะพรึงกลัว ท่านดูเขาหน้าตอนตายของข้าพเจ้าก็มังจะดูตอนข้าพเจ้ากลายเป็นปีศาจร้ายแล้วก็มังโอ้พุยซิว ปรภพหนาวเย็นว้าเหวเหลือเกิน อี้ที่อีสถานขึ้นเฮือกใหญ่ตวาดสุดเสียง เรียกท่านหยุดไว้เสียงทุ่งโยงผู้นั้นตอนนี้ห่างจากขอบเตียงประมาณห้าก้าว เมื่อได้ยินไม่เพียงไม่หยุดเท่านั้นกลับสะอึกเข้าไปยิ่งเร็วกว่าเดิมพร้อมกับแผดหัวร่อโหยหวนราวร่ำไห้ ไม่ผิดปีศาจคร่ำครวญพริบตานั้นประกายเย็นเยียบคล้ายฝนห่าใหญ่พุ่งปราดไปบนเตียงทันที ผ้าห่มที่คลุมอยู่บนร่างอีที่อีพุ่งความขึ้นมาม้วนบรรดาอาวุธลับกลุ่มใหญ่ไว้ได้หมดสิ้นแทบเป็นเวลาเดียวกันที่ผ้าห่มม้วนขึ้นประกายเขียวเรืองสายหนึ่งพุ่งวาบมาที่เบื้องหน้าเสียงทุ่งยง แต่พอดีปะทะกับดาบสั้นนิลกาที่มันสะบัดออกมา เสียงต่างดังผ่านพ้นแล้วเสียงทุ่งโยงถอยกรูดไปสามก้าว แต่อี้ที่อีที่สวมชุดชั้นในได้พุ่งกายไปด้านข้างด้วยเท้าเปล่า ในมือถือกระบี่สั้นเจียยี่เกี่ยมส่องสุริยันเป็นประกายเขียวเรืองแวววาวดุจอสรพิษร้าย เสียงทุ่งโยงผู้นั้นเงียบงันไม่ส่งเสียงกัดฟันควงดาบสั้นเฮกอิ่มต้อต่อนิลการอย่างแคล่วคล่องว่องไว จนประกายสีดำทะลักออกมากลุ่มก้อนดูดันไม่อาจต้านทาน ถึงกับเป็นยอดฝีมือระดับยากจะพบเห็นในบูเลียมยุคนี้ อี้ที่อีตวาดอย่างเหยียดหยามหมุนกายขวับไปอย่างว่องไวประกายสีเขียวเรืองของเจียยี่เกียมฉลับจากด้านล่างขึ้นสู่เบื้องสูง คนผู้นั้นแผดร้องเสียงประหลาดพิกลไหลถูกปาดเนื้อขาดมาชิ้นหนึ่งโลหิตฉีกกระจายทันที กระบี่สั้นเฮกอิมของมันพุ่งใส่ทรวงอกอี้ที่อีดุดเกาทัน อี้ที่อียืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวเพียงสะบัดกระบี่ในมือวูบหนึ่ง กระบี่สั้นเฮกอิมก็ได้พุ่งคืนตรึงติดกับคือห้อง ในช่องว่างที่น้อยนิดคนผู้นั้นถลันออกนอกหน้าต่างดังประกายไฟ กรอบหน้าต่างถูกกระแทกแตกกระจายเสียงดังโครมต่อจนเมื่ออีที่อีพุ่งกายเข้าไป ไล่หาร่องรอยไฟดังข้าไม่พบแล้ว เสียงฝีเท้าสับสนแว่วมาที่หน้าประตูอีกครั้งชุยเก้าเต็กละล่ำละลักร้อง โอ้ยเซ่โอ้ยเซ่เกิดว่าไงได้ อีที่แค่นเสียง เข้ามาเถิด ชุยเก้าเต็กรีบผลักประตูเข้ามาก่อนด้านหลังยังมีชายฉกรรจ์ร่างใหญ่หน้าตาเหี้ยมหาติดตามมาอีกสองคน ยิ่งกว่านั้นทางนอกยังมีเงาคนยืนอยู่สับสน ประกายวุธแวววาวพอเห็นได้ชุยเก้าเต็กพอเข้าในห้องก็เข้าใจเรื่องราวอยู่คร่าวๆเรื่องเพราะโต๊ะเก้าอี้ระเนระนาด คราบโลหิตเกลอะกรังผ้าห่มถูกทิ้งลงกับพื้นกรอบหน้าต่างพังทลายยับเยินจึงละล่ำละลักกับอี้ที่อี เก้าเต็กสมควรตายรู้ข่าวร้ายช้าเกินไปปล่อยให้สายลับเข้ามาก่อกวนคุยซิ่วได้ อีที่กล่าวเสียงราบเรียบ แล้วกันไปเถิดทีมต้องง้วนเล่านี้ไม่ใช่มันอยู่เวรหรือมีคนบุกเข้ามาแล้วมันยังไม่รู้ตัว หนึ่งในสองชายฉกรรจ์ที่อยู่ด้านหลังชุยเก้าเต็กรีบตอบเสียงกังวาน น้ำเรียนคุยซียิ้มใต้หูอวยองครักษ์ไม่ทราบหายไปแห่งหนใดแล้วพวกเราได้ยินสัญญาณด่วนจากน้องพี่ที่ลาดตระเวน จึงทราบว่าในห้องคุยซิ่วมีเสียงผิดปกติพากันเร่งรีบมา อี้ที่อีน่าเครียดทันทีกล่าวเสียงกระด้าง เมื่อชุยามก่อนเป็นจะเข้ามาส่งน้ำชาให้เราตอนนี้กลับหนีไปที่ใดแล้ว ชุยเก้าเต็กสถานเฮือกใหญ่ร้องด้วยความหวาดหวั่น สวรรค์ไม่ทราบมาประสบภัยจากฝีมือชั่วร้ายของผู้ใดแล้ว พอลั่นปากนี้ไปแต่แต่ละคนต่างหน้าแปรเปลี่ยนทันทีอีที่อีคำราม ซุนซาเล้งจี้ม่อคีท่านทั้งสองมีศักดิ์เป็นอุ้ยสัวเล้งพวกท่านมีหน้าที่ใด จงรีบออกสืบสอบค้นหาสายลับให้เราทันที ชายฉกรรจ์ทั้งสองลงลานรับขามวิ่งปราดออกไปอย่างเร่งร้อน ชุยเข้าเต็กออมแอมคืน ข้าพเจ้าก็ไปด้วยเหรอคุยซิ่วอีที่ตวาด ผู้ใดสั่งให้ท่านจับเจ้าในที่นี้เหรอ ชุยเก้าเต็กรุนหลานหันไก่จะไปแต่พันกล่าวคืน อุยซิ่วผู้ใดรอบเร้นเข้าไปในห้องท่านเป็นสายลับหรือฆาตกรเป็นบุรุษหรือสตรีมีรูปลักษณะเยี่ยงไรข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจความในของเรื่องราว เฮ้อท่านยังคงอย่าได้เข้าใจประเสริฐกว่า อุยซิ่วหมายความ ในเมื่อต้องการทราบเราก็จะตอบกับท่านผู้มาเป็นฆาตกรเพศชายรูปลักษณะของมันท่านคุ้นเคยอย่างยิ่งไม่ผิดกับเสียงทุ่งโยงที่ตายไปสักน้อยนิด กล่าวให้กระจ่างวันนี้มันก็คือเสียงทุ่งโยง ชุยเก้าเต็กปากอ้าตาเหลือกค้างใบหน้าบิดเบี้ยวทันทีงุนงงไปครู่หนึ่งจึงกล่าวโล่งอก กุยซิ่วที่แท้ท่านเหรอตาลายกระมังใต้ซิ่วเน้าเสียงทุ่งโยงถูกฝีมืออำมหิตศัตรู สังหารไปนานแล้วมันไหนเลยมาปรากฏในที่นี้ได้ไหนเลยลอบสังหารคุยซิ่วได้ อีที่อีกล่าวช้าๆ คนผู้นั้นมิเพียงมีรูปลักษณะไม่ผิดกับเสียงทุ่งโยงตอนมีชีวิตเท่านั้น มิว่าอากัปกิริยาถ้อยร้อยวาจากระทั่งสำเนียงเสียงกล่าวก็ไม่ผิดเพี้ยน อย่าว่าแต่มันยังย้ำว่าเป็นวิญญาณของเสียงทุ่งโยงมาเพื่อวิงวอนให้เราล้างแค้นแทนมัน ชุยเก้าเต็กกลืนน้ำลายด้วยความลำบากตะกุกตะกัก นี่คล้ายดังไม่อาจเป็นไปได้ ไม่อาจเป็นไปได้หรือ โอ้ยซิ่วเรื่องนี้ข้าพเจ้าคิดว่าต้องมีเล่ห์กล หมายความอย่างไร เรื่องภูตผีปีศาจสำแดงเดชเป็นนิทานขู่ขวัญผู้คนเท่านั้นไม่มีคุณค่าให้เชื่อถือได้ เสียงท่วงโยงใต้ซิ่วเนาถึงกับมาปรากฏวิญญาณในยามค่ำคืนนับเป็นเรื่องที่ผู้คน ต้องคลางแคลงสงสัยอยู่แล้วแม้นับว่ามันเป็นวิญญาณของเสียงทุ่งโยงจริงเถิด ก็เพียงควรมากราบไหว้วิงวอนคุยซิ่วล้างแค้นแทนมันมันต้อง ต้องไม่ประทุษร้ายคุยซิ่วเด็ดขาดคนที่ยามมีชีวิตจงรักภักดีหนักแน่นตายเป็นภูตผีแล้วก็ต้องมีความจงรักภักดีไม่เปลี่ยนแปลง ไหนเลยพอกลายเป็นปีศาจก็มีจิตใจเปลี่ยนแปลงไปได้เหี่ยวว่าแต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยได้ยินได้ฟัง ภูตผีปีศาจจะทำร้ายคนอย่างใช้อาวุธอีทีอียิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าว ก้าวเต็กความคิดเห็นของท่านถูกต้องอย่างยิ่งแยกแยะได้กระจ่างชัดด้วย แสดงว่าท่านมีสมองกว่าเดิมไม่น้อยแล้วใช่ผู้นั้นไม่ใช่วิญญาณเสียงทุ่งโยง เป็นเพียงคนที่รู้จักวิชาปลอมแปลงโฉมมาก่อกวนเท่านั้นหยุดเล็กน้อยอี้ที่อีกล่าวสืบไป ฝีมือปลอมแปลงโฉมของเจ้าผู้นั้นยอดเยี่ยมไม่น้อยจนแทบตบตาเราไปได้ ตอนแรกที่เห็นเรายังตระหนกเป็นอย่างยิ่งจนขวัญเสียแต่เราปฏิเสธเรื่องภูตผีปีศาจสำแดงกายไปในทันที แน่ใจว่าฝ่ายรูปภาพกำลังใช้เล่ห์ตบตาของชนชาวนักเลงชั้นต่ำ จวบจนเมื่อมันย่างเข้าหาเราโดยไม่หยุดตามเสียงตวาดห้ามเรายิ่งเชื่อมั่นว่าเจ้าผู้นั้นเป็นตัวปลอมมา ภายหลังยืนยันได้เป็นคนมีชีวิตปลอมเป็นภูตผีใช่แล้วรูปลักษณะและท่าทีพร้อมทั้งถ้อยร้อยวาจาของมัน คล้ายคลึงเสียงทุ่งโยงอย่างยิ่งกระทั่งป้อป้วยเต็งกระบูไม่มีหัว และเฮกอิมต้อต่อดาบสั้นนิลการ อันเป็นอาวุธประจำตัวของเสียงทุ่งโยงก็ถูกขโมยมาใช้แต่พฤติการตอนสุดท้ายกลับไม่คล้ายเสียงทุ่งโยง เสียงทุ่งโยงต้องไม่ประทุษร้ายเราเด็ดขาดและวิญญาณร้ายยิ่งไม่ใช้อาวุธลับและอาวุธธรรมดาทำร้ายคน ได้วิญญาณก็ต้องไม่มีโลหิต อีที่กวาดตามองคราบโลหิตที่แปดเปื้อนตามพื้นพลางกล่าว ใช่ วิญญาณต้องไม่มีโลหิตหลั่งไหล กุยซิ่วคงให้บทเรียนเตือนใจมันจนจำไปนานทีเดียว อ่า เจ้าผู้นั้นมีพลังฝีมือกล้าแข็งอย่างยิ่งยังเหนือกว่าพวกท่านหลายคนมากมายนัก มันถึงกับต้านทานฝีมือเราได้สิบกว่ากระบวนท่าบ้านแม้ตอนหลังถูกเราไปกระบี่หนึ่ง แต่นั่นยังคงเป็นโชคช่วยหากมันสงบจิตใจหนักแน่นเยือกเย็นไม่หวาดหวั่นลนลาน อย่างน้อยยังพอต้านทานได้อีกสิบกว่ากระบวนท่าโดยไม่เป็นปัญหาใดๆไอ้เช่นนี้เป็นว่ามันมีความสามารถต้านทานฝีมือคุยซิ่วได้รวมสามสิบกระบวนท่าหรือ ไม่ผิดแม้แต่น้อยคนผู้นี้ลงมืออำมหิตดุดันปฏิกิริยาปราดเปรียวคล่องแคล่ว และยังมีกระบวนท่าพิกลพิสดารอย่างยิ่งหากมันสะกดใจหนักแน่นมาต่อสู้น่ากลัวในสามสิบกระบวนท่า ยังไม่อาจเอาชัยมันได้ดอก ไอ้คุยซิ่วในหลายปีนี้ผู้ที่สามารถต้านทานฝีมือท่านถึงสามสิบกระบวนท่า มีอยู่ไม่มากเท่าไรแล้วผู้อื่นไม่รู้จักความไร้กาจของท่านแต่พวกเรากลับรู้จักกระจ่างยิ่ง ฮ่าฮ่าดังนั้นจึงว่าเหนือคนมีคนเหนือฟ้ามีฟ้า โอ้ยซิ่วดีที่ท่านผู้นี้ไม่เข้มแข็งกว่าท่าน เออแม้พลังฝีมือมันไม่ทัดเทียมเราแต่การดำเนินงานอันลี้ลับพิสดารฝีมือที่กราดเกรี้ยวดุดัน ความคิดที่สุขุมรอบคอบกลับไม่อาจชะล่าไปเลินเล่อได้ เก้าเต็กน่ากลัวพวกเราเผชิญกับศัตรูที่กล้าแข็งเข้าแล้ว ชุยเก้าเต็กกล่าวด้วยความไม่ยินยอม ต่อให้มันเข้มแข็งปานใดยังจะเหนือกว่าแชร์เล้งเปงได้เหรอ ต่อให้มันสูงส่งเพียงไหนยังยากจะทัดเทียมกว่าเฮียวป้าอี้ที่อีมันเป็นเพียงนักเลงชั้นต่ำ ที่รู้จักแต่ปลอมตัวแอบอ้างเป็นภูตผีปีศาจเท่านั้น อย่าได้ดูแคลนศัตรูเกินไปนักเก้าเต็กไม่มีความเข้มแข็งเพียงพอไหนเลยกล้าบุกมารังควานถึงถิ่น หากฝ่ายตรงข้ามเป็นชนชั้นธรรมดามันต้องไม่กล้ามากระตุกตรวจเสือของพวกเราแล้ว เออเจ้าผู้นั้นเป็นใครกันแน่ เราก็มีความคลางแคลงสงสัยเช่นเดียวกับท่าน หุยซิ่วท่านปราบมือกับมันมาถึงสิบกว่ากระบวนท่าสังเกตแนวทางวิชาของมันออกหรือไม่ ไม่ออกมันผู้นี้มีพลังฝึกปรือสูงส่งลงมือดุดันกราดเกรี้ยวแทบไม่มีจุดอ่อนช่องว่าง พอจะตีโต้และการปราบมือก็สั้นอย่างยิ่งยากจะสังเกตออกว่า มันใช้กระบวนท่าสำนักใดหากมันยืดเวลาการต่อสู้กับเรามากกว่านี้ อาจบางทียังพอสังเกตข้อมูลได้ อาหากยืดเวลาต่อสู้นานกว่านี้ชีวิตชั่วเช้าของมันก็ต้องทิ้งอยู่ที่นี้แล้ว อี้ที่อียังมิทันกล่าวกระไร เงาร่างบูบมาที่หน้าประตูฮา ปรากฏเป็นฮีมเต้าง้วนวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาด้วยเหงื่อโสมกายไปหน้าบิดเบี้ยว พอเข้าประตูเห็นอี้ที่อียืนเป็นปกติอยู่ในห้องจึงระบายลมจากปากขึ้นใหญ่ ราวผากพเนินใหญ่ออกจากอกแต่ยังคงล่ำละลักถาม โอ้ยซิ่วท่านปลอดภัยกระมังอี้ที่ส่งเสียงหนึ่งดัง เราย่อมปลอดภัยท่านโดนลานไปใหญ่คล้ายดั่งพบภูตผีเข้าปาน คิมเต้าง้วนร้องด้วยความหวาดหวั่นขวัญเสีย ยังไม่ใช่พบภูตผีจริงๆคุยซิ่วท่านก็พบหรือ ท่านพบผีผู้ใดหรือ คิมเต้าง้วนเกินน้ำลายอึกใหญ่กล่าวด้วยความลำบากใจ บอกแล้วยากจะให้บุคคลไม่รู้สึกเป็นเรื่องเหลวไหลคุยซิ่วที่เจ้าเห็นเป็นปีศาจเสียงท่วงโยงใต้ซิ่วเนา ชุยเก้าเต็กคำรามด้วยโทสะทันที เมื่อคู่ท่านตะกายไปที่ใดที่นอนยุ่งเหยิงแต่ไม่มีเงาร่างของท่านอยู่ตอนนี้ ได้ใช้คนออกค้นหาท่านทั่วทุกทิศทางแล้วพวกเรายังเข้าใจท่านถูกภูตผีลากวิญญาณลงนรกแล้วจริงๆ ยิ้มเต้าง้วนสยิวขาด้วยความหนาวเหน็บกล่าวอย่างไม่คลายหวาดหวั่น นั่นเป็นปีศาจเสียงท่วงโยงจริงๆมันลอยตามสายลมเข้ามาที่ห้องข้าพเจ้า และยังเป่าลมใส่ข้าพเจ้า อยู่สู้สู้สวรรค์ลมนั้นเย็นราวเป็นลมปีศาจจนผู้คนต้องหวาดหวั่นขนลุกเกลียวใบหน้าของมันก็ซีดขาวชาด้าน คล้ายด่างเพิ่งคลานขึ้นจากลมก็ปานสองตาเบิ่งจ้องข้าพเจ้าจนแน่วนิ่ง เป็นประกายสีเขียวเรืองนับว่าขู่ขวัญข้าพเจ้าจนแทบขาอ่อนนี้ไม่ได้ ชุยเก้าเต็กรีบถาม ภายหลังเรายิ้มเต้าง้วนแลบลิ้นเดียวริมฝีปากตะกุกตะกักว่า ภายหลังข้าพเจ้าเห็นมันย่างเข้ามาที่เตียงตลอดเวลาในยามแตกตื่นขวัญเสียไม่คำนึงว่ามันเป็นมนุษย์หรือภูตผี สวัดมือแทงสวนไปใส่ทันทีแต่แทงไม่ถูกมันเงาปีศาจนั้นส่งเสียงร้องดังจิ้งจอกหอนแล้วพลิ้วตัวออกนอกห้องข้าพเจ้าเกิดความสงสัย จึงกระโดดไล่ตามติดไปการไล่ครานี้ไปจนถึงหมู่บ้านทางหลังผาอ้อมไปครึ่งวันก็หาร่องรอยมันไม่พบ ข้าพเจ้าพลันสำนึกนั่นอาจเป็นเล่ห์ร้ายของชนชาวนักเลงที่ใช้มาหลอกล่อข้าพเจ้า ให้ออกจากที่พักเพื่อรอบประทุษร้ายคุยซิ่วก็ได้ยามกวนกวายข้าพเจ้ารีบรนรางกลับมา โชคดีที่คุยซิ่วไม่ถูกรบกวนอย่างไรไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าก็ทนทานไม่ได้ ชุยก้าวเต็กแค่นเสียงเย้ยหยัน เราฮิมเกิดเมื่อตั้งนานมาแล้วหรือฮิมเต้าง้วนกวาดตามองรอบข้างแล้วโป้งขึ้น กุยซิ่วเป็นเรื่องราวใดกัน มีคนเข้ามาประทุษร้ายเรา ไงเป็นผู้ใดกัน ก็คือวิญญาณของเสียงใต้ซิ่วหนาวผู้นั้น ไอ้วิญญาณก็รู้จักประทุษร้ายคนคุยซิ่วนั่นต้องเป็นศัตรูคนใดของพวกเราปลอมแปลงมาแน่ ใช่แล้วเสียดายที่เราเพียงทำอันตรายมันบาดเจ็บ ไม่อาจสกัดมันไว้ได้ จะเป็นตัวบาดชาติชั่วใด